บุญใหญ่ปีนี้เป็นบุญยอดดีมากมายหลายต่อ ปลื้มในบุญจริงหนอกฐินหลวงพ่อเพื่อใช้สร้างทุกสิ่ง พวกเราต่างเบิกบานปลื้มใจทุกบ้านสุขหัวใจจริงๆบุญกฐินทุกสิ่งปลื้มใจจริงๆปลื้มจนล้นใจ เอ้าโมทนาดังๆปลื้มใจเสียจังกฐินปีนี้เอ้าโมทนาอีกทีผลบุญล้นปรีส่งผลท่วมทน โห พร้อมสาธุการสาธุสาธุสาธุ ปีนี้บุญดีปีห้าเจ็ดนี้ก็โชคดีเหมือนฝัน ปลื้มบุญอัศจรรย์ที่พวกเรานั้นสร้างทุกสิ่งจริงหนอ ชวนบ้านไกลๆมาร่วมรวมใจสร้างบุญที่เฝ้ารอ กราบขอพรหลวงพ่อทุกปีลูกขอเป็นประธานบิ๊กบุญ
สัปปะริวารัง
สัปปะริวารัง
กาทินะจีวระทุสัง
กฐินะจีวรทุสัง
สังคัสสะ
สังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปะริวารัง
สัปปะริวารัง
กาทินะจีวระทุสัง
กฐินะจีวรทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคเหตวาจะ
ปฏิฆเหตวาจะ
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กะทินัง
กฐินัง
อัฏฐารตุ
อัฏฐรตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารนี้
พร้อมด้วยบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารนี้
พร้อมด้วยบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
รับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
พวกเราต่างเบิกบานปลื้มใจทุกบ้านสุขหัวใจจริงๆบุญกฐินทุกสิ่งปลื้มใจจริงๆปลื้มจนล้นใจ เอ้าโมทนาดังๆปลื้มใจเสียจังกฐินปีนี้เอ้าโมทนาอีกทีผลบุญล้นปรีส่งผลท่วมทน โอ้ พร้อมสาธุการสาธุสาธุสาธุ ปีนี้บุญดีปีห้าเจ็ดนี้ก็โชคดีเหมือนฝัน ปลื้มบุญอัศจรรย์ที่พวกเรานั้นสร้างทุกสิ่งจริงหนอ ชวนบ้านไกลๆมาร่วมรวมใจสร้างบุญที่เฝ้ารอ กราบขอพรหลวงพ่อทุกปีลูกขอเป็นประธานบิ๊กบุญ เอ้าโมทนาดังๆปลื้มใจเสียจังกฐินปีนี้ เอ้าโมทนาอีกทีพวกเราน้องพี่เป็นเศรษฐีร่ำรวยปลื้มปลื้มในหัวใจปลื้มจนล้นใจปลื้มใจปลื้มจัง